เอิบ เอ้ย โอ้โห สวัสดีเจ้า ช่องป้านงคนเมืองค่ะ มากิ๋นตำเตาตวยกั๋นเจ้า ตำเตา เขียวอื้อฮือเจ้า ตำเตา ตำเตาเน่อ ดูผักเป๋นถาด เดี๋ยวคว่ำ เดี๋ยวคว่ำ ผักเป๋นถาดเลยเจ้า ตำเตาไปเอาคนเดียวเน่อ เอาคนเดียวเน่อเจ้า อันนี้ผักกับเนาะ นี่อย่างนี้ ผักกับ ผักบุ้งเจ้า ผักบุ้ง น้ำย้อยโซๆ เนี่ย ผักบุ้งเน่อเจ้า ผักบุ้ง อันนี้ผักบุ้งจีนเน่อ อันนี้ผักบุ้งปิ๋งเน่อท่านผู้ชม อันนี้คือผักบุ้งปิ๋งนะเจ้า เปิ้นเอากับตำเตา มันกิ๋นได้นะเจ้า ลำตวยเจ้า ผักบุ้งปิ๋ง ผักบุ้งปิ๋งก็หลาย ผักบุ้งจีนก็หลายนะเจ้า อันนี้คือผักอมกบ ผักอมกบคนไทยเปิ้นฮ้องผักหยังบ่ฮู้เจ้า เนี่ย กับตำเตาเหมาะเลย มันหอมหอมนะเจ้า หอมมาก หอม กับลาบหมูได้เจ้า กับตำเตาได้เจ้า อย่างลำเจ้า นี่ผักบุ้งปิ๋งก็บ่ใจ้น้อยๆ นะเจ้า นี่ นี่ ผักบุ้งปิ๋ง ผักบุ้งปิ๋งเก็บมาสดๆ ใหม่ๆ นะเจ้า บ้านนาคาปู้นก่อนเน่อ อันนี้นี่ไม้เกี่ยวเอาออกก่อนนะคะ ดูผัก เตาต้องผักนักๆ เจ้า อันนี้ดอกอัญชันค่ะ ดอกอัญชันไปเก็บบ้านเปื้อน ไปเก็บบ้านตุ๋ยนี่ บ้านยายเลินนี่ งามเนาะ ดอกอัญชันก็กิ๋นได้นะเจ้า ดอกอัญชันนี่นะ ดอกอัญชันก็กิ๋นได้เจ้า ท่านผู้ชม FC ทั้งหลาย FC ทั้งเก่าทั้งใหม่นะคะ สวยงามมากค่ะ ตี้เอาดอกอัญชันมาวางนี่ก็เพราะว่า นี่ เอาไปแจ่น้ำนึ่งข้าวเจ้า เอาต้มน้ำมันก่อนเน่อ แล้วเอาน้ำต้มมันเอาไปแจ่ข้าวหม่าเจ้า ได้ข้าวตี้สวยงามเลยเจ้า นี่ งามก่อ งามเนาะ นี่เจ้า ตี้บ้านเฮานี่บ่หันใผเก็บเลยนะ บ่หันใผเก็บไปเยียะหยังเลย ป่อยหื้อหล่นหั้นเสียดาย โอ้ งาม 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 งามเจ้า อันนี้จะต๋ำใส่ ตำเตานี่จะใส่น้ำปูเน่อ บ่ใส่ห่า บ่ใส่ป๋าใส่เป๋อนะ ก็ชอบกิ๋นแบบใส่น้ำปูเจ้า ป้านงคนเมืองเมืองนะเจ้า อันนี้ซอยมะเขือแจ้เข้าใส่ก่อนเน่อ น้ำพริกได้ใส่ไปแล้ว แต่มะเขือแจ้บ่ได้ใส่เตื้อนะเจ้า ซอยมะเขือแจ้ใส่ก่อนเน่อ มันจะได้ก้าจี้แห่จี้แห่หั้นแหละ ต๋ายเน่อ ขูดๆ หยาดๆ เน่อ กิ๋นมะเขือแจ้นักนะ นี่นะเจ้า ซอยมะเขือแจ้เข้าใส่ มะเขือแจ้มันก็จะออกรสชาติหืนๆ นะเจ้า หืนๆ แต่ก็กิ๋นได้อยู่ เฮาเกยกิ๋นมาตั้งแต่น้อยอะเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมตี้เมืองลี้อะ เมืองน่านอะ จะเกย แต่บ้านอื่นเกยบ่เกยบ่ฮู้นะเจ้า แต่บ้านข้าเจ้านี่เกย ส่วนมากเขาจะต๋ำใส่ป๋าทูเข่ง ป๋าดุก ป๋าสารพัดป๋าเจ้า ป๋าอะหยังก็ใส่ได้เจ้า ปูก็ใส่ได้เจ้า แต่ป้านงจะใส่น้ำปูเจ้า น้ำปู น้ำปูเจ้า หอม ป้านงจะใส่น้ำปูนะ ถ้าใส่นักก็ขมนะเจ้า ใส่เมาบ่หายบ่ดีนี่เน่อ ถ้ามันบ่เข้มข้นก็กับเอาเจ้า เอาเข้าโอดเอาเจ้า เข้าโอดเอาเน่อ ใส่น้ำปูให้ท่านผู้ชม น้ำพริกก็ใส่พริกเกลือข่าเจ้า พริกเกลือข่า ใส่พริกใส่เกลือใส่ข่า กิ๋นแบบเป๋นชามเลย เตามันนัก นี่ นี่เจ้า นี่เจ้า อยากก่อเจ้าท่านผู้ชม ท่านผู้ชมบ่อยาก แต่ข้าเจ้าอยากนะเจ้า ถ้าท่านผู้ชมตี้เมืองลี้ ตี้เมืองน่านนี่ก็ถ้าอยากอยู่ แต่ท่านผู้ชมบ้านอื่นบ่แน่ใจ๋เจ้า นี่เจ้า มันมีประโยชน์นะเจ้า เตานี่นะ จะบอกหื้อ มันกิ๋นแล้วก็จะเยียะหื้อเฮาบ่แก่เน่อ นี่เฮาเป๋นสาว 2,000 ปี๋นะเจ้า แต่อย่าเอาปิงติดมานะ ก้อยๆ เอานะ เอาเตานะ นี่นะ ป้านงเอาเองเน่อ เอาเองเน่อเจ้า นี่ใส่น้ำปู ก้าใส่น้ำปูนี่ก็กี่นาทีแล้วนี่ กว่าจะได้กิ๋นนี่ ใส่มะเขือแจ้ ใส่จะไคร้ ซอยจะไคร้เข้าใส่ตวยเน่อท่านผู้ชม ซอยจะไคร้เข้าใส่จะได้หอมๆ เจ้า หอมจะไคร้เจ้า หอมหอม ตี้สำคัญมันคือสาหร่ายน้ำจืดนี่ เฮาบ่ต้องไปเซาะซื้อเซาะหาเจ้า ไปเอาเองเลยเจ้า นี่เจ้า เอาเองเลยเจ้า แล้ว แล้วแหละ น้ำปูแล้วแหละ แล้วแหละ นี่ยากอบอยู่ปูน เจ๊เพน หาแมว เอฟซีเนี่ย เอฟซีตี้อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยเนี่ย โอ้ ตั๋วกิ๋นก่อตำเตาอะ โอ้ เนี่ย ถ้าตั๋วกิ๋นก็จะกิ๋นเผื่อเน่อโอเน่อ ถ้าตั๋วบ่กิ๋นก็แล้วไปนะ เขาจะกิ๋นคนเดียว โอ้ย นั่งอันนั้นไป เจ็บแอว ใส่ผักไผ่ ใส่ผักไผ่ ผักไผ่ ผักไผ่ ถ้าใส่น้ำปูนี่ต้องใส่ผักไผ่เจ้า ผักไผ่ มันจะเป็นใบอย่างนี้นะคะ เอามีดไปหาท่านผู้ชมไม่ได้ มันจะเป็นใบอย่างนี้นะคะ ผักไผ่ ผักแพว คนอีสาน คนฮ้องผักแพวเจ้า บ้านเฮาฮ้องผักไผ่ แมว โอ้ย เจ๊อะเจ๊ เจ๊จ๋าเจ๊ เจ๊ตึงบ่ฮู้เรื่องเลยเนาะ เจ๊น่ะเนาะ โอ้ย เจ็บหัว เจ๊จ๋าเจ๊นี่นะ ใส่ผักไผ่ไปเจ้า หื้อมันหอมๆ เจ้า ท่านผู้ชม เนี่ย บ่ได้ซื้อได้หาสักอย่างนะเจ้า เก็บเอาหมดเลย โอ้ย น่ากิ๋น น่ากิ๋นเจ้า อ้าว ลงมือเลยค่ะ มาเลยเนาะ ชิมก่อนเด้อ เด้อ ว้า กิ๋นกับตำเต้าอย่างเดียวเลยนะเนี่ย จ๋า เบอร์อะไร เว้ย มาหยัง